นี่เป็นภาพของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามกำลังพากันนำอุปกรณ์ออกมาจับปลาในช่วงหลังฝนตกหรือฤดูน้ำไหลหลากที่บริเวณห้วยวังยาว ภายหลังจากที่ในช่วงนี้ได้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ปริมาณน้ำสะสมไหลลงมาตามคลองห้วยก่อนไหลลงสู่แม่น้ำชี แม่น้ำสายหลักของจังหวัดมหาสารคามทำให้มีปลาน้อยใหญ่ต่างก็ไหลมาตามกระแสน้ำกันเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านต่างก็นำสะดุ้งหรือว่ายอ ซึ่งเป็นอุปกรณ์จับปลาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านมาจับปลากันอย่างคึกคัก ซึ่งปลาที่ได้มีหลากหลายชนิด เช่น ปลาตะเพียน ปลาสร้อย ปลาขาว ปลาเนื้ออ่อน ปลาสลิด อย่างเช่น คุณยายชาวบ้านขวาว ตำบลเหล่า อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ที่กำลังยกยอได้บอกว่า ตนเองก็จะออกมาหาจับปลาโดยวิธีการยกสะดุ้งที่บริเวณแห่งนี้เป็นประจำทุกปี สำหรับปลาที่หาได้ก็จะนำไปทำเป็นอาหารรับประทานในครอบครัว และก็นำไปทำเป็นปลาร้าถนอมอาหารเก็บไว้กิน ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
แต่ว่าเราก็ เราก็มาซุปี เราก็ได้อยู่
มาทุกป
แต่พีอได้กิน
ก็พอได้กิน แต่ว่าก็บ่ได้ถึงว่า
ขาย
เออได้เป็น
ถ้าด้านได้หลายหลายก็เอาไป อั่น ตากแห้งตากหยังติ หรือเอาไว้จั่งใด
ได้หลายก็เฮ็ดปลาแดกปลาแดกไว้ถ้ากิน
โอ
ตาก้แห้งนี่ก็คันแม่นมันมีแดดก็ตากอยู่เที่ยละ ทอดสองทอดเท่านั้น
อืม
หรือมาสิเฮ็ดปลาแดก
ครับ ถนอมอาหารเนาะ
ไว้ถ้าไว้ถ้ากินยาม
ยามบ่มี ยามหายาก
แม่นบ้านเรามันเป็นปลาร้ามันเป็นหลักอยู่แล้ว
ครับ เครื่องมือนี่เราเฮ็ดเองติแม่
อัน
เฮ็ดเองบ่หรือซื้อ
ซื้ออันนี้แต่ว่าอันนี้เฮ็ดเอา
ซื้อแต่ดาง ซื้อแต่ดาง
จ้า
ไม้ไผ่นี่เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
อ๋อ เคย เคย เคยเฮ็ดมาแต่น้อยติ รึจั่งใดแม่
ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดยายก็คิดเฮ็ดไปซื่อนี่ล่ะ
อ๋อ เฮ็ดตามเพิ่น
เออ เห็นเพิ่นมายกมันได้ยายก็เฮ็ดตามเพิ่น
อืม
เฮ็ดเพราะมันยกได้กินซื่อๆแหม
ครับ อ๋อ
ว่าแม่นเซียนยกสะดุ้งคือเพิ่น
มันเป็นเครื่องมือ เครื่องมือที่ว่าเราเฮ็ดขึ้นมาเอง
แม่นอันนี้ซื้อเพิ่นสะดุ้งอันขาวมื้อนี้เฮาเฮ็ดเอา
ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ เวลาเรามายกนี่เราต้องเลือกหม้องบ่
เรียก
คัน คัน คันจั่งใด เลือกจั่งใด
เรียกหาเฮาหาล้วงป่า
หาหม้องปลาแล่นติ
หาหม่องป่า ถ้าหม้องใดมันบ่เป็นรวงมันบ่หม้องปลาว่านั่นมันยกได้มันก็บ่ถูก
โอ
เราต้องหาหม้อง
้ ต้องหาหม้อง
หาหม้องลง
อืม หม้องบ่มีไม้บ่มีไหล
หม้องบ่มีไม้แล้วก็หม้องมีปลา
เออ
จึงยกได้
อืม แต่ว่าต้อง ต้องเป็นน้ำไหลจักหน่อยติ
น้ำไหลก็ได้บ่ไหลก็ได้
อ๋อ ขอแค่แค่ว่าปลาแล่น
ขอแต่ว่าปลามันปลามันออก
ครับ
บ่ออกก็ได้กับซ้ำที่กินได้กิน
อืม
ได้กินแท้
ครับ
มันหั้งบ่ถูกโดน มันปลามันสิออกเป็นช่วง ถือเป็นช่วงบ่ถือเป็นช่วง มันสิออกของมัน
อืม
คันเราเอาทันก็ได้บ่บ่ทันก็บ่ได้กิน
อ๋อ